มันบ่ได้เว้นไว้แต่ผู้ใดวันคืนล่วงไปชีวิตก็สั่นอาปะสั้นไปหมดไปตามวันเป็นปารุจะดังแม่น้ำน้อย เตียนย่อมเหือดแห้งไปจุวันจุวันใจใจดังเนและส่วนอันว่าพระบาลีกถาที่ห้าว่าปัสสามิโลเก ปะเลพันธามานังดังเนเป็นตนตาทากตะเลงอันยังฝูงสัตว์อันพงกำลังเด่นลนอยู่ในโลก อันถูกตัณหาปาไปในภาวะตั้งหลายผู้กะละผู้ไร้ปัญญายังบ่ปราศจากตัณหา ในภาวะน้อยภาวะใหญ่ตั้งหลายก็เตียนยอมจมซ้ำอยู่โดยในปากเมตายุหูดังดังเนตถาคตะได้ใจยังมังสักจักขุ และติปะจังขุปัญญาจังขุพุทธาจังขุสมันตะจังขุเล่งพอดูยังสันทั้งหลาย อันพงดิ้นรนอยู่ในโลกเพราะเหตุแห่งตัณหาทิฏฐิกิเลสปัญโยกวิบากตุจริตหรือเพราะเหตุถูกจลาครอบงา มา และถูกต่อสร้างการตามไล่ถูกโมหะเหือหลงและถูกงามานะผูกมัดไว้ ถูกทิฏฐิกักกันไว้มีความแตกฟุ้งโยงใจบ่รู้ว่าจังกระทำสารได้มีอนุสัยกิเลสเป็นกำลัง พอได้ลาภะเสื่อมจากลาภะได้ยศเสื่อมยศสักเสริญนินตาสุขทุกจาติจลาพยาธิมรณะโสกา ปาเลเตวะตุกโตมานัสสะอุปายาสะหรือเพราะเหตุตุกอันเมในนรกกำเนิดสันตลิสารและหมู่เพศวิสัย มนุษย์หรือเพราะเหตุทุกอันเมในการเข้าสู่ยังกำพะเป็นมูลเป็นเก้าเงาเป็นการออกจากกำพะเป็นมูลละเหตุจะแล หรือเพราะเหตุทุกอันเกิดแต่ความติสัตว์ผู้เกิดมาจังได้รับอย่างทุกอันสืบเนื่องโดยคนอื่นหรือทุกอันสืบเนื่องมาแต่ความเปลี่ยนของตนแล ความเปลี่ยนของผู้อื่นเลยเพราะเหตุทุกขเวทนาตั้งกายตั้งจิตอุเบกขาเวทนาสังขารอันเม ในภูมิตั้งสามสุขเวทนาอันกับกายไปหรือเพราะเหตุโลกะมีโดยประการต่างๆเดือดร้อนอยู่ดังนี้แล ยังถูกตัณหาปาไปในกามภาวะรูปภาวะอรูปภาวะเหล่านี้แลผู้กละผู้ต่ำจา ผู้ประกอบโดยกายกรรมมีปาณาติปาตาเป็นต้นวจีกรรมมีการกล่าวมุสาเป็นต้นมโนกรรม มีอาภิสคาเป็นต้นเป็นของต่ำจ้าเลวทรามและผู้ที่ยังบ่ปราศจากตัณหาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ในกามภาวะรูปภาวะและอรูปภาวะดังนี้แล ส่วนอันว่าพระบาลีกาถานิเทศที่6นั้นว่า สามายิเตปัสสันตาพันธมาเนดังนี้เป็นต้นตันตั้งหลายจุงเลงพอยังหมู่สัตว์ผู้กำลัง ยินดีลังคายอยู่ในสิ่งที่ถือว่าเป็นของเราประดุจจะดังป่าดินอยู่ในกระแสน้ำตี มีแต่น้อยก็บ่มากสันนั้นปุกละผู้หันโทษอันนี้แล้วก็บ่ได้ยึดถือว่าเอาเป็นของเราตัวเรา เฟืองเตียวไปบ่มีตัณหาในภาวะต่างหลายเหล่านี้ตันต่างหลายจุงแลงดูฝูงสัตว์ต่างหลาย ผู้ผวง ผู้พงเมามัวแลนม่วนอยู่ในสิ่งที่ถือว่าเป็นของเราด้วยอาการอย่างนี้คือว่ากลัวผู้อื่นจะแย่งจริงเอาของที่ตัวชื่อว่าเป็นของเราเตียนยอมเดือดร้อนยามเมื่อถูกแย่งจริงไป และกลัวไปเสียวัตถุที่ตัวถือว่าเป็นของเราจังแผ่ผวนไปเตียนย่อมดินลนอยู่บ่ได้ขาดเมื่อสิ่งนั้นแผ่ผวนไป ก็ซ้ำเย็นดินลนอันมากนางการที่เธอเป็นของเรานั้นมีสองประการคือความยึดถือว่าเป็นของเราโดยอำนาจตัณหาหนึ่ง และความยึดถือว่าเป็นของเราโดยอำนาจทิฏฐิหนึ่งกาตมังตัณหามะมะตังความที่ยึดว่าเป็นของเรา โดยอำนาจตัณหานั้นคือสิ่งที่มีผู้แบ่งปันจัดสรรกำหนดยึดถือว่าเป็นของเราตามส่วนของตัณหา ว่านี่ของเราประมาณเท่านี้ของเราหรือของเราเพียงเท่านี้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นของเราเป็นต้น ตลาดเถิงยึดถือยังแผ่นมหาปฐวีแผ่นดินตั้งมวลว่าเป็นของเราโดยอำนาจของตัณหา หรือยึดถือเอาว่าเป็นเราตามอำนาจตัณหา108นี่แหละชื่อว่าความยึดถือเป็นของเราโดยอำนาจตัณหา ก็ตามมังเดธิมะมะตังส่วนอันว่าความยึดถือเป็นของเราโดยอำนาจทิฏฐินั่นคือการ ถือเอาด้วยอำนาจสังกายทิฏฐิมีวัตถุสาวและมีมิจฉาทิฏฐิวัตถุ10และอากาสาหิกาทิฏฐิ มีวัตถุ10และความถือโดยการแสวงหาที่ผิดความน่าถือวิปริตการ ถือวิปริสการถือผิดการถือเอาว่าเป็นจริงในเรื่องที่บ่จริงตลาดเทิงที่62นี่แหละ ได้ชื่อว่าความถือว่าเป็นของเราโดยอำนาจทิฏฐิดังนี้แล ปานโดจะดังปา ที่พงกำลังเด่นลอนอยู่ในน้ำที่บ่มีน้ำเหลืออยู่แต่น้อยเสิงจักถูกหมูกาเยี่ยวและนกยางจักลงซ้ำกินเป็นอาหารสันนั้นผู้กะละคนดีผู้แรงอ่านโทษฝูงนี้แล้วมาสละเสียการถือมันว่าของเรา โดยอำนาจตัณหาเตนเทนั่นเสียและบ่ยึดถือหูตาดังลิ้นกายและใจเป็นของแห่งเราบ่ยึดเอารูปเสียง กลิ่นลนพรตามพระธรรมลมเป็นของเราบ่ยึดถือขาโกนหมู่คณะอาวาสเป็นของเราบ่ยึดถือลาภยศสักเสริญ สุขว่าเป็นของเราบ่ยึดว่าจีวรปิณฑิบาตเสนาสนะกิลานะเพชัดปริขารว่าเป็นของเราบ่ยึดถือ กามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุกากาภาวะรูปสวะอรูปภาวะสัญญาภาวะ อาสะภาวะเนวสัญญานาสัญญาภาวะเอกโวกา ละภาวะจตุโวกาละภาวะ ปัญจโวกาละภาวะอตีตอนาคตปัจจุบันนาติทิธรรมสุตตธรรมมุตตธรรมวิญญาตา ธรรมเปิงเตียวไปบ่ฮือมีตัณหาในภาวะตั้งหลายดังนี้แล ส่วนอันว่าพระบาลีกถา อุเตติเจตดันวังอุโพสุอันเตสุเวนยสัทธังดังนี้เป็นต้นนักปราชญ์เจ้าทั้งหลาย เพิ่งกำจัดความพอใจในส่วนที่สุดตั้งสองเสียฮือกำหนดโลภาสาแล้วบ่ติดใจ และตนติเตียนกรรมใดๆก็บอกกระทำกรรมอันนั้นบ่ติดอยู่ในอารมณ์มานาที่ได้อ่านแล้วได้ฟังดังนี้ ท่านเตเป็นปันเดตาเมปัญญาเปิงกำจัดสันทะยังความพอใจ ลากะและความ กำนัดขันธะความเมใจล่าเริงด้วยตัณหาและความอยากได้สิเนหาปาเลกะหะความเล่าล้อนา ผู้สาพัวพันอาจารโนสานะความมกงามุนอยู่ในกามและกามโมคะกามโยคะกามุปาตานะกามสันทนิวรณา อันชื่อว่าความพอใจในส่วนที่สุดต่างสองคือภาษาเป็นส่วนสุดที่หนึ่งความเกิดขึ้นแห่งภาษา เป็นส่วนโซนที่สองภาษาเป็นอตีตะเป็นส่วนโซนที่หนึ่งที่เป็นอนาคตาเป็นส่วนสุดที่สองและสุขเวทนาส่วนสุดที่สามทุกขเวทนาเป็นส่วนสุขที่สองนามาเป็นส่วนสุขที่หนึ่งรูปเป็นส่วนสุขที่สองและอายตนะภายในหกเป็นส่วนสุขที่หนึ่ง อายตนะภายนอกหกเป็นส่วนสุขที่สองและสากายา กายะของตนเป็นส่วนสุขที่หนึ่งสากายะสมุทัยะเกิดกายะของตนเป็นส่วนสุขที่สองและกำหนดรูปภาษาทั้งหลายมีจังโคลสัมภาสะโสตสัมภาสะคณะสัมภาสะจิวหาสัมภาสะกายะสัมภาสะ มโนสัมภาสะเป็นต้นโดยปริญญาสามคือกายะปริญญาหนึ่งติลนะปริญญาหนึ่งปหานะปริญญาหนึ่งกาตมา ยาตะปริญญาหนึ่งส่วนอันวายาตะปริญญานั้นคือว่าปุกาละโภกำหนดรู้ยังภาษาทั้งหลายว่าอันนี้เป็นภาษาตั้งตาอันนี้เป็นภาษาตั้งหูอันนี้เป็นภาษาตั้งดัง อันนี้เป็นภาษาตั้งลิ้นอันนี้เป็นภาษาตั้งกายะอันนี้เป็นภาษาตั้งใจดังนี้เป็นต้นอันนี้เจอวายาตะปริญญาแล ก็ตามมาเตลนาปริญญานั้นเกิดผู้กาลพิจารณาภาษารู้แล้วดังอันว่าเป็นของมันบ่เตียงเป็นตุกเป็นโลกาเป็นหัวฝี เป็นลูกศรเป็นตนอันนี้เจวติลตนะปริญญากาตมาปหานะปริญญาส่วนอันว่าปหานะปริญญา นั่นเกิดโปกาลาพงเป็นจลนาหันดังเนแล้วละบันเตาสันทะลากะในภาษาเสียได้ดังพระพุทธเจ้าเทศนาวาดุกาลาภิกขุตั้งหลายสันทลกะนั้นได้ในภาษาตั้งหลายนั้นคือพวกท่านตั้งหลาย ละมันเสียดังในภาษานั้นจังเป็นอันว่าท่านตั้งหลายละแล้วมีลากเงาถอนเคินมาแล้วถึงความบอดีมีความบ่เกิดแถมเล่า ต่อไปเป็นธรรมดาดังเนเจวปหานะปริญญาจะแลการว่ากำหนดรู้ภาษาโดยปริญญาสามฝูงนี้แล้ว บ่เตียนใจในโลภเสียงเก่นลอนพลตาภะในขกุลในหมู่คณะในอาวาสในลาภยศศักดิ์เสริญสุขในนิวรณา ปินเดบาเสนาสนะเกลนะปัจจัยเพชัญจะปริขานเป็นตนและผู้รู้ละยังลากา และผู้เยือกเย็นและเสวยสุขมีตนเป็นตนและโดดจะดังพรมดังเดง ตนที่เตียนกรรมอันใดก็บกตำยังกรรมอันนั้นผู้กาละผู้ติเตียนตนเพราะเหตุสองประการคือเพราะกระทำประการหนึ่ง เพราะบอกกระทำประการหนึ่งกล่าวคือว่าผู้กะละยอมติเตียนตนเองได้ว่ากายตุจริตวจีตุจริตนะเมื่อนอนตนจริตเราได้กระทำไว้แล้วส่วนอันว่ากายตุจริตวจีตุจริตมโนสุจริตเรายังบ่ได้กระทำไว้ปาณาติบาตอตินา ตานะกามเมสุมิสาจารมุสาวาทปิสุนาวาจาภรุสวาจาสังภพราชาอภิสคา พญาปาตะเมสาติทิฝูงนี้เราได้กระทำไว้แล้วเตาว่าการเว้นจากปาณาติปาอตินาตาน กาเมสุเมสาจารโมสาวาตาปิสุนาวาจาภาลุสวาจาสัมพระปราปะอภิญญาพยาปตามิสาติทิฝูงนี้ เราบ่ได้กระทำไว้ประการหนึ่งเตียนยอมติเตียนตนเองได้เราบ่ได้กระทำเพื่อบัวละมวลในศีลบ่ได้รักษา ในอินทรีย์ตั้งหลายบ่รู้ประมาทในโภชนะอาหารบ่ได้ประกอบความเปลี่ยน และบ่ได้ประกอบสติสัมปชัญญะบ่ได้จำเริญสติปัฏฐานตั้งสี่สัมมาปัฏฐานสี่อินทรีบาทสี่อินทรีห้าพละห้า และโพชฌงค์จังตังเจ็ดและอริยะมีองค์แปดเรายังบ่ได้กำหนดรู้ยังตกยังบ่ได้ลา สมุทัยะยังบ่ได้จำเริญมรรคยังบ่ได้กระทำเฮอแจ้งเสื่องนิโรธดังเนละยังความนาสา ปตาโดยอำนาจตัณหาสละคืนยังความสาปตาและอำนาจทิฏฐิเสียแล้ว จึงบ่ติดอยู่ในอารมณ์นาที่ได้หันได้ยินได้รู้รู้แล้วมีเจนปราศจากกิเลสอยู่สันเน ส่วนอันว่าพระบาลีคาถาอุเทศที่แปดนั้นว่าสัญญังปริญญาวิตไลยะโอคังดังนี้เป็นตอนมุนีกำหนดรู้ยัง สัญญาบ่ติดมันอยู่ในแลตั้งหลายอันควรข้ามอกขะได้ถอนยังลูกศรเสียได้บอกพระมาเตียวไป เดียนย่อมบ่หวังไหว บ่หวังอย่างโลกนี้โลกนาดังนี้ความเป็นผู้หนึ่งมีสามประการความเป็นผู้หนึ่งโดยกายหนึ่งและความเป็นผู้หนึ่งโดยวาจาหนึ่งความเป็นผู้หนึ่งโดยใจหนึ่งตานผู้ประกอบโดยความ เป็นผู้หนึ่งต่างสามประการนี้ได้ชื่อว่ามุนีเป็นผู้กำหนดรู้ยังกามสัญญาพยาปตสัญญา วิหิงสาสัญญาเนคขมะสัญญาอปญาปตสัญญาอวิหิงสาสัญญาโลปสัญญา สันทสัญญากันทสัญญารัสสัญญาโพธปสัญญาธรรมสัญญา โดยปริญญาสามประการคือยาตะปริญญาติลนะปริญญาปหานะปริญญาดังกล่าวมาแล้วบ่ติดในการยึดถือ ด้วยอำนาจตัณหาทิฏฐิเปิงคามกามโมฆะภาโวคะทิโทคะอวิโจคะถอนยังลูกสอนเกิง ละกะโตสะโมหะมานะทิฏฐิความโศกความกับแค้นแน่นใจเสียแล้วเป็นผู้บ่ประมาทก็การกระทำความเคารพแล ก็ตามติดต่อกันไปใจใจบ่ปฏิบัติถอนยานบ่เลิกยังความสันทะบ่ถอนละในอาในกุศลธรรมทั้งหลายเราพึงการตามศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนะขันธ์ที่ยังบัวละมวลก็ดีเปิงอนุเคราะห์ศีลขันธ์เป็นตอนนั้นที่บัวละมวลโดยปัญญาก็ดีโดยอุบายสันใดดังนี้แล เราเปิงกำหนดรู้ตกที่ยังบ่ได้กำหนดรู้เปิงละกิเลสที่ยังละบ่ได้เปิงจำเลินมรรคที่ยังบ่ได้จำเลิน และเปิงการตำเหือแจงเสิงนิโรธที่ยังบ่ได้กระทำเหือแจงโดยอุบายอันใดดังนี้ยังอัตภาวะเหือเป็นไปอยู่เตียนยอม บ่หวังโลกนี้โลกหน้าคือเตียนยอมบ่หวังอัตภาวะของตนของผู้อื่นรูปเวทนาสัญญา สังขารเวิญญาณของตนของคนอื่นอายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกมนุษย์โลกเทวโลก กามธาตุโลปธาตุอโลปธาตุเลกาติอุปติปฏิสนธิภาวะสงสารภาวะสันเน นี่ทีตาขียาเก่าแก้ไขยังกุหทกาสูตรนิเตศที่สองอันมาใน มหาเนเตศคุทกานิกายก็บังคมสมเร็จเสด็จ